มีแน่เด้อพุ่น เอาเยี่ยมมาของ่ายเถอะวะ เป็นอีหยังเรา พวกเขาน้อยซ่อมรถยนต์ เป็นหนี้อยู่สี่ห้าหมื่น เป็นหนี้เสียจังไดล่ะ ใช่หลวงพ่อบ่ใส่หนี้ให้เจ้า อยากให้หลวงพ่อบอกสามโต้พุ่นว่าบู มันคืออ่ะคักเด้อเจ้ามายังสามเอาแม่มันหกโต้หรือไปยังเราพัฒนา หลวงพ่อโปรดภายแน่ขน้อยพุ่นว่า เปิดปิดตาสร้างอีกได้พระก็ดี อาตมานี่ก็ลังเทือก็แปลกได้หลวงปู่ก็คือกันนั่นล่ะ ลังเทือด่าเขาก็ออกเป็นเบอร์ได้อาตมานะ <laughs> มันบวชหึง แม่ออกแย่งกับเขาก็หลายอาตมาก็เลยหายกัน เป็นหยังหรอมาวัดจะมาหาแย่งกัน แม่งก็ได้ก็บ่ได้เท่ากับพ่อเท่าเอาโลดบ่จะควม ได้ละหลวงพ่อเสริมคือศูนย์แห้งแท้พระ ศูนย์มันละว่าท่าน ได้หลวงพ่อเสริมหลวงพ่อเสริมก็สี่ที่เฮ้ยเพราะว่า อ้าวโลดสี่ศูนย์เพราะว่า ปัดไปซื้อที่ศูนย์มาถือซ้ำ เมื่ออื่นมาหลดหลวงพ่อหลวงพ่อให้ขน้อยมือว่านนี่ขน้อยเลยถือน้ำเด้อเช้าบาทเพราะว่า ให้ยี่อย่างก็หลวงพ่อให้มือว่านเด้หลวงพ่อศูนย์ขน้อยก็เลยเอาเลยสี่ศูนย์เพราะว่า เอาจังสั่นเด้ <laughs> ยังว่า จะว่าคนไปหาอีนางอันนี้ก็ไป <laughs> เป็นหนี้เท่าไหร่ล่ะสี่ห้าหมื่น ผัวเฮ็ดหยังสำรถ เจ้าเฮ็ดหยังยื่นเบิง ให้กำลังใจพูดว่าบุ้ยมีให้กำลังใจอีก มันคือข้างแต่ เราเป็นอย่างเป็นหนี้สี่หมื่นก็ล่าสี่หมื่นมันก็สิยากปะใด ใส่บาทจักเถือแต่ละมือ จักอาทิตย์หนึ่งใส่บ่ เดือนหนึ่งใส่เถือเดียว ใส่บาทอธิษฐานว่าจังได้ให้ถึกเบอร์ในเด้อ มันก็บ่ถึกจักเถือโอ้ย จะมันมันกี่ทีเนาะใส่บาทกับอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ว่าในตัวหันบ่ว่าใส่ถึกแต่เบอร์ ขั้นอยากได้นี่คือนั่นหลวงพ่อบอกคนปักไตนั่น มันมาอยู่ในกันทะลักนั่น มันขายผ่าโลนั่น หลวงพ่อบอกว่ารักษาศีลแปดตัว สามเดือนมันถือเกางวดซ้อน เขาว่าหลวงพ่อได้บอกมัน บ้า มันฝันเองมันตัว บัดนั้นมามาปั๊บบัดมันสิอยากได้เขาก็มาซิมสิหูมัน มันก็ถือเทละหาลอยเทละหาพัน เลขสามตัวตั้งแต่หลวงพ่อบอกผมรักษาศีลแปดนี้ผมถูกเก้างวดซ้อนเลย อาตมาก็เลยบอกเขาถือ เจ้าก็เฮ็ดเอาในตี เจ้าสิมาเอาเปรียบจังพระ ใส่บาตรกับบ่ใส่สังฆทานในปู่ย่าตายายกับบ่เฮ็ด ผัวบ่พาเฮ็ด ศีลห้าก็บ่ครบ ไปวัดรับศีลน้ำเพิ่นบ่ บ่ได้ไปจักเทื่อหลวงพ่อไปตั้งแต่ก็ฟ้าวเมื่อเลยบ่ฮู้ซ้ำว่าศีลมีโตใดแน่ บู๊ยบ่ขี้ลายตาย ผัวเขาน้อยบ่ได้บวชเอากันแต่สิบแปดปีพูด โอ้จังสี่ก็มีเนาะ ศีลห้ามีตัวใดเราฮู้จักบ่ล่ะ บ่ฮู้หลวงพ่อ บ่ให้ฆ่าสัตว์ ฆ่าอยู่บ่ฆ่าประจำติล่ะ ฆ่าไก่ฆ่าปลาต้มกินคู่มือติล่ะ ข้อสองบ่ให้ลักทรัพย์ ตัวนี้บ่มีหลวงพ่อบ่มักลักของคน ข้อสาม บ่ให้นอกใจผัว ผัวมันดีอยู่จักสินอกมันหยังบุล่ะ บ่นอกดอก ข้อสี่บ่ให้ตัวตัวเป็นบางโอกาส ข้อห้าบ่ให้กินเหล้า กินน้ำกันเลยตีละหัวตั้มกันเลยแล้วก็ผัว โอ้ย แต่เฉพาะมันบ่รวยนั่นที่ ก็บอกแล้วบอกผัวบอกมันเศร้ากินเหล้ามันบ่เศร้าก็กินแม่มันน้ำกันโลด มันจะบ่เสียเปรียบกัน ว่าจังสี่ก็มีเว้ย โอ้ยเฉพาะมันบ่รวยแล้วนางเอ้ย อ้าวอยากรวยบ้านนี้เอาศีลแปดเด้อ จะว่าหลวงพ่อบอกเขารักษาศีลแปดศีลแปดนี่บุญไล่หลายตัวใหญ่ คนเอาคู่มือเนี่ยมันบ่มีบุญมันเป็นหนี้ธกสบ่เศร้าย้อนหยังย้อนมันศีลห้าบ่ครบ บุญจะสิเข้าใจว่ามาวัดได้ได้บุญบ่แม่นว่าท่านคู่มือได้บุญได้โตศีลห้าได้ได้บุญนั่น โตละบาปนั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเนี่ยอาตมาก็บอกต่อ ท่านหลายปันใดบุญนั่นก็บ่ทอมีศีล มีศีลหลายปันใดก็สร้างบุญนั่นก็ยังบ่ทอได้สมาธิ ได้บ่ล่ะสมาธิบาดนี้ สมาสมาธิหลายปันใดก็สร้างบุญนั่นก็บ่ทอได้ปัญญา ปัญญาหลายปันใดก็สร้างบุญนั่นก็บ่ทอ ผู้จักทางพ้นทุกข์สตัว ท่านหลายปันใดบุญนั่นบ่ทอมีศีลมีศีลหลายปันใดก็สร้างบุญนั่นบ่ทอได้สมาธิ สมาธิหลายปันใดก็สร้างบุญนั่นบ่ทอได้ปัญญาได้ปัญญาเพื่อสิพ้นทุกข์ แต่ตัว เว้าเรื่องตัวนี้น่ะตายจะเบิบ หัน ศีลบ่เอา จะว่าบาทศีลแปดบาทพระพุทธเจ้าเว้าอีก ให้ท่านเลี้ยงสัตว์ลอยโต กบท ให้ท่านคนผู้หนึ่ง เลี้ยงคนลอยคนบาทกบทให้พระมีศีลองค์หนึ่ง ให้พระมีศีลลอยองค์บาทเว้าความไปเลยบาทบทให้พระอรหันต์เทื่อหนึ่ง ให้พระอรหันต์ลอยเถือ บุญนั่นก็ยังบ่ทอให้พระปัจเจกพุทธะเถือหนึ่ง บาทให้พระปัจเจกพุทธะลอยเถือ บุญนั่นก็บ่ทอให้พระพุทธเจ้าเถือหนึ่ง ไล่ไปบาดนี้ให้พระพุทธเจ้าลอยเถือ บ่ทอศีลแปดมือเดียว เอาแม่ ไผอยากได้อยากดี ครอบครัวสิมีสุขล่องเบิ่งที่เราเบิดพ่อเบิดแม่เบิดลูกเอาศีลแปดเบิ่งที่เรา ขันอยากรวย เอาแม่ตำรวจ โอ้ยเขาไปขอพรหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้บอกอย่างนี้บอกแต่รักษาศีลหลวงพ่ออยากได้พยาบาล อธิษฐานที่เราสอบได้รักษาศีลแปดถวายพระพุทธเจ้าสิบห้ามือเขาก็ได้ สอบเขาหันเขาดีเขาก็ได้ บุญใหญ่จะว่าอาตมาบอกบอกคนปักไตมันรักษาศีลแปดให้สวดอิติปิโสครบอายุมันเป็นหนี้เขาหลาย ให้สวดพระหุงนำมันถือเกางวดซ้อนมันได้ได้เป็นล้าน ก็เลยบอกให้นางนี่ฟัง เขารักษาศีลแปดจะว่าเขาได้ หลวงพ่อก็เป็นตาเหตุอยู่ตัวนั้นเนาะ ศีลแปดมีโต้ใดไงล่ะ ศีลแปดก็บ่ให้ฆ่าสัตว์ยุ่งก็บ่ให้ตบ มดก็บ่ให้ฆ่าใต้อะไรอยู่บ้านนี่ยุ่งหลายพะโลเด้อ หลวงพ่อเขาน้อยบ่ตบใส่ใบก้อนได้อยู่บ่ โอ้ย ใส่ใบก้อนมันก็บาปคือเก่าตัวไปสีดใส่มัน โง่ก็ยุ่งพะนั่นสมบอก เปิดโม่งคือกระเป๋าพัดลมใส่มันก็เบิดตัวยุ่ง โอ้ย มันคือคักแต่นอกบาทนี่เฮ็ดเอาที่หลักขันอยากได้บ่ให้ฆ่าสัตว์ ข้อสองบ่ให้ลักทรัพย์ข้อนี้พอได้ ข้อสามบาทนี่ บ่ให้นอกใจผัวเปลี่ยนใหม่ขั้นศีลแปดบ่ให้นอนน้ำกัน ได้แล้วเด้อข้อนี้แห้งยากกว่าหมู่เด้อว่า เป็นอีหยังสิยากกว่าหมู่ยากตัวผัวเขาหน่อยเมามามันบุกแหลกเลยเด้อ มันบ่คืนเด้อวัดพาวันเจ้ามันแก้ขาเลยเด้อบัด ก็บอกกันที่ละเจ็ดมือก็สิพ่อตายอยู่บอก ต้องไปเจรจาแล้วขน่อย เออ ไปว่าเอาแต่ตัวบ่ให้นอนน้ำกันบ่ให้ตัวบ่ให้กินเหล้า บ่ให้กินข้าวเกินเที่ยงบ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลงบ่ให้ท่าแป้งบ่ให้ท่าสลิงงิก ข้อใดก็เป็นแต่เหตุอยู่หลวงพ่อขน่อยมานักใจข้อเดียว ข้อใดนอนน้ำกัน เออไปเจรจาเอา เพิ่นก็ฟ้าวไปเว้าให้ผัวเพิ่นฟังเฒ่าไปหาหลวงพ่อบุญเสริมเพิ่นบอกบักจูบรักษาศีลแปดเฮาเราว่าแต่หลวงพ่อเพิ่นบอกบ่แม่นเดี๋ยวมันถึกเองมัน มันรักษาศีลแปด หลวงพ่อว่าเฮาเป็นหนี้หน่อยๆนึงเพิ่นให้รักษาอยู่เจ็ดมือเอาเนาะเฒ่าเนาะ เอาก็เอาแต่เจ้าผู้เดียวแล้วเขาว่าเอาแล้ว แต่ว่าห้ามเจ้าไปนอนวัดเด้ หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ให้นอนวัดหรอกถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบุญบ่ได้อยู่วัดดอก ถ้าบุญอยู่วัดมาเข้าวัดก็ได้บุญบ่คือโตที่เพิ่นว่า เออ มีโตใดแน่ล่ะศีล เพิ่นก็บอกศีลห้าบ่ให้ฆ่าสัตว์บ่ให้ลักทรัพย์ เจ้าเฮ็ดผู้เดียวแล้วเขาเฮ็ดบ่ได้ แล้วศีลแปดมีโตใดแล้วศีลแปดก็บ่ฆ่าสัตว์คือกันข้อหนึ่งข้อสองก็บ่ได้ลักทรัพย์ แต่ว่าข้อสามบัดนี้บ่ให้นอนนำกันเด้ บ้า พระยังสิบ่ให้ผัวเมียนอนนำกัน บ่ให้นอนนำกันเจ็ดมือบ่พอใต้ดอกถ้าเจ้าบ่เปกเหล่านั่น ถ้าเอาแต่เบี้ยก็คือสิบ่รุนแรงดอกนะ เออว่าสันสิเอาแต่เบี้ยกระป๋องเดียวก็พอนะ เออ เมียเว้าให้ฟังเฮ็ดซะเฒ่าเฮ็ดเลยมันจะบดดีบดศีล มื้ออื่นเช้ามาเลยว่าหลวงพ่อผัวให้เฮ็ดแล้วเราไปเว้าให้ผัวฟังไปตกลงแล้วหลวงพ่อ ให้ขน้อยใส่สุดขาวอยู่บอกขน้อยบ่มีจักสุด บุญบ่ได้อยู่สุดขาวหรอกนาง เออคำมา จุดธูปเด้อสามดอกก็ได้ห้าก็ได้เจ็ดก็ได้ กราบพระเด้ออรหังสัมมาเด้อได้ว่าบ่เป็นหลวงพ่อขน้อยบ่ได้หนังสือ โอ้ยมีแต่แนวโง่เนาะ กราบพระแล้วบัดนี้ก็นั่งพุทโธเด้อธูปเบิดดอกจังนอน เอาคู่มือ เฮ็ดจังไหนแล้วขน้อยว่าอรหังบ่ถือจากอ้ายลูก เออว่าแต่พุทโธสั่น ว่าแต่พุทโธธูปเบิดดอกจังนอน ลองเฮ็ดเบิงจักเจ็ดมือหาเขามาบอก สาธุในแม่บอกนะแม่สาธุเพิ่นว่า ไป เออไปเฮ็ด ธูปเบิดดอกจังนอนเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดได้สองมือ มาเลยเว้ย พะโวพะโวมาเป็นจังไดเราเกือบตายหลวงพ่อ เป็นอย่างเกือบตายเกือบตายตัวขนาดบ่เคยนั่งสมาธิ นั่งพระเพียบว่าพุทโธพุทโธ เบิ่งมื่นเบิ่งทูบทูบก็บ่เบิดจักเทื่อ มันเป็นหยังล่ะวะ มือตามบ่ได้ทูบก็บ่เบิด ขน้อยก็เลยพุทโธไปน้ำเป่ามันไปน้ำแล้วพุทโธ มันสิบาปบ่เฮิบ มันบ่บาปแล้วมันบ่คือเว้ย โอ้ยก็อดเอาในแม่เราเว้ยปวดกับพริกเอาก็แล้วตัว น้ำมันก็สิ้นดอกสิเฮ็ดแต่กระจายมันได้โลดบัวเว้ย ก็อดเลยจังน้อยสุดตัวอดทน ว่าสันเอาไม่สันอดก็อดขนาดเกือบเม็ดตะบ้าแตกแล้วมันเจ็บปวดขาแห้งปวด มือหลังมาวันนี้เหตุจนได้ มือที่หก เท่าเท่ายกเล็กซอยแล้วว่าเอาใส่เล็กไปขายปวด เมียเพิ่นก็ยกเล็กซอยผัวเพิ่นที่มันเผารถอีหยังเศษเศษเต็มดึงใส่รถไปขายเพิ่นยกเล็กเพิ่นเมื่อย ย่ามมือแรงมาแต่งกับข้าวให้ผัวกินอาบน้ำแล้วนั่งพุทโธพุทโธได้สี่ห้าบาทก็ <laughs> หลับเลยบาทนี่ก้มหัวลงหลับข้านั่ง หลับไปหลับมาเขามาห้องใส่หูเพิ่นห้าสี่หนึ่งว้าวพระ มาหามจดไปในหาสี่หนึ่งเดี๋ยวกูลืมพระ ลูกชายเพิ่นก็จดไว้มืออื่นถอดประตูไปแต่เด็กสองโต หลวงพ่อเป็นจังไดครบแล้วเด้อมือนี้พระเออครบก็ครบเป็นจังไดขน้อยนั่งไปเมื่อวานยกเล็กกับผัวมันเมื่อยแห้งพุทโธได้สามสี่บาทแล้วข้อหักเลยทีดา ขลมมาห้องใส่หูหาสี่หนึ่งมันแมนบ่เหรอพระ บ่แมนก็จะไปซื้อหลายอาหารบ่ถือ ขน้อยเหลือเงินสองร้อยแล้ว ขน้อยก็สิเอาสามโต้ร้อยหนึ่งสองโต้ร้อยหนึ่ง ให้ได้ได้หลวงพ่อ ขอพ่อแน่ขอพ่อแน่ ให้ได้แน่เออได้ซะ ไปซะได้ว่าซั่นสาธุพระเพิ่นกลับมามาเมื่อเลยเออเมื่อหอดบาทเพิ่นก็ไปซื้อที่ละบาทเลยมือหนึ่งมาบาทนี้ซื้อเบอร์แล้วเพิ่นก็ ตอนบ่ายมาไปใช้เท่าผัวเพิ่นขันนอดอยู่ใต้ท้องรถกกเกอไปเอาเงินไปเอาเงินใส่เงินเลข มั่นใจพระนั่นบอกร้อยเปอร์เซ็นต์พระเพิ่นก็ไปเลยไปนั่งฟังบ้านหมู่อยู่พูนนะ ตอนบ่ายสองทีละ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองสี่สี่ ห้าสี่หนึ่ง พระฟอดมาเลยแล้วผ่านนี้ ผัวบนนอนขันรถอยู่เอาเมียกู้ขาดยาคักๆเรื่องบุระ เมียกูขาดยาแล้วเป็นบ้าบ่ฟอดมาตายบ่ตะไคร้แท้เออบุระ เมียเขามาไก่เท้าเท้าสามโต้สองโต้ อียังเราเบิ้งที่ได้หลวงพ่อบุญเสริมมาเหตุรักษาศีลแปดได้อีลีพระ ห่วยเท้าครบเจ็ดหมื่นเลยเนาะครบเมื่อวานดิ ไปเอาเหล่ามากิน สลองสักหน่อย บ่ได้นอนน้ำกันเจ็ดมือบ่เป็นตะอยู่ได้เดียวนี่พระ ผัวหายเลยโอ้ยจะมันเป็นตะใต้แท่นอพระ ถือเบิ้งเบิ้งคิดคำนวณเงินก็เด้อสิใส่ดีใส่สินเออเหลือพอซื้อเหล้า เมียก็ซื้อเหล้าบ่เลยบัดต้มไก่เปิดเพลงแล้วยังมือแรงบาดฉลองอากาศ อ่าเย็นๆในโรแมนติกก็เปิดไฟหน่อยดอก ถึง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 ฟ้อนใส่กันนะบัด เพิ่นฟ้อนใส่กันไม่ใหญ่บาดนี้มาเฒ่ามาเฒ่าฟ้อนเอากันพุ่นว่าถึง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 ผมว่าบ่พ่อข้าวแล้วล่มอื้ออื้อมาฝ่าพาเปียงว้าวตายแล้วไปเลย พาโกบอกเผาไฟฟ้าดับพึบตายแล้วกูตายแล้วพุ่นว่าถือแสดพอดี โอ้ยไฟดับเลยก็บอกเผาใหม่ไปบนต้น ตายแล้วเกิดอาเพศอีหยังนอกกู้เนาะพุ่นว่ามื่นเศร้าทอดประตูไปแต่เด้ออีก เป็นอีหยังอีกเราหลวงพ่อได้อยู่สามโต้สองโต้เพราะใส่นี้ แต่ว่าบัดนี้มาท่านเท่าไรล่ะร้อยเดียว โอ้ยจะมึงท่านหลายเนาะ เป็นอีหยังเราเมื่อคืนที่ละหลวงพ่อฉลองกันผัวผู้สิใต้สั่งให้เอาเหล้ามากินกระต้มไก่ฟ้อนใส่กันที่เปิดเพลงมันดีใจแห้งหลายบ่เคยถือเบอร์จักเถือบ ฝ่าผ่าโกบอกเผาใหม่เบิดหลวงพ่อมันเกิดอาเพศหยังเรา ก็อาเพศที่ก็เจ้าของรักษาศีลแปดอยู่ดีๆผีเฮือนผีซ่านปูญาตายายพระอินทร์ก็ต้องลงมาเบิ่งบ้านนี่เป็นหยังจังรักษาศีลแปด เขาไปหาพระมาเทวดาประจำบ้านดูแลเขานะ เขาเสื่อพระแล้วสิบหกสั้นฟ้าสิบห้าสั้นดินอนุโมทนาน้ำที่เขาเป็นสาวกพระพุทธองค์เขารักษาศีลแปดซอยเหลือเขานะเทวดาประจำบ้านจังว่าเขาได้ถือ อันนี้เจ้ามาเห็ดผิดศีลตอนนั้นปั๊บผีเฮือนผีซ่านผีปูญาตายายเทวดาน้ำบ้าน เป็นบ้าบ่อีนั่งอันนี้ก็ฟ้าผ้าให้เบิ่งเฮ็ดอีกบานตายเลยเด้บัดนี้ตายแล้วหลวงพ่อบ่ฮู้จักสาธุขออภัยมานี่ผมว่า <laughs> เหมือนหลังว่าเสื้อที่ละบาด นี่จะว่าพวกหมู่เฮานี่เฮ็ดเอาแน่เด้อใหญ่เด้อ